มดข่าวพาเพลิน สวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ปภ.เผย ยี่สิบแปด จังหวัด รวม หนึ่งร้อยหก อำเภอ ประสบอุทกภัย กระทบกว่า หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครัวเรือน จากอิทธิพลพายุโกนเซิน วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในฐานะกองอำนวยการ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง กอปภก รายงานจากอิทธิพลร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือ ภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ สำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามันตอนบนจะมีกำลังแรงขึ้น และจากอิทธิพลพายุโกนเซินตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยายน จนถึงปัจจุบัน ส่งผลให้เกิดน้ำท่วม ฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก และดินสไลด์ในพื้นที่ ยี่สิบแปด จังหวัดได้แก่ เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน แพร่ ลำพูน ลำปาง ตาก พิษณุโลก เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ เลย ชัยภูมิ นครราชสีมา อุบลราชธานี ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี จันทบุรี ระยอง ตราด ลพบุรี พระนครศรีอยุธยา นครนายก สมุทรปราการ ระนอง กระบี่ และตรัง รวม หนึ่งร้อยหก อำเภอ สองร้อยสี่สิบเก้า ตำบล แปดร้อยสี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน สองเขตเทศบาล ประชาชนได้รับผลกระทบ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครัวเรือน เสียชีวิตจากน้ำพัดพาหนึ่งราย ปัจจุบันยังคงมีสถานการณ์ใน เจ็ด จังหวัด รวม ยี่สิบเก้า อำเภอ แปดสิบ ตำบล และเทศบาลตำบลได้แก่ พิษณุโลกน้ำท่วมขังในพื้นที่ สาม อำเภอได้แก่ อำเภอพรหมพิราม อำเภอวังทอง และอำเภอเนินมะปราง รวม สิบ ตำบล ประชาชนได้รับผลกระทบ สองร้อยสามสิบสี่ ครัวเรือน กำแพงเพชร น้ำท่วมขังในพื้นที่ สอง อำเภอได้แก่ อำเภอพรานกระต่าย และอำเภอลานกระบือ รวม สาม ตำบล ประชาชนได้รับผลกระทบ สี่สิบแปด ครัวเรือน พิจิตร น้ำท่วมขังในพื้นที่ สิบ อำเภอได้แก่ อำเภอเมือง อำเภอวังทรายพูน อำเภอวชิรบารมี อำเภอสามง่าม อำเภอทับค้อ อำเภอโพทะเล อำเภอโพประทับช้าง อำเภอดงเจริญ อำเภอสากเหล็ก และอำเภอบึงนาราง รวม สามสิบห้า ตำบล หนึ่งร้อยเก้าสิบ หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ หกร้อยแปดสิบแปด ครัวเรือน ปราจีนบุรี ท่วมขังในพื้นที่ สอง อำเภอได้แก่ อำเภอกบินทร์บุรี อำเภอศรีมหาโพธิ์ รวม หก ตำบล ประชาชนได้รับผลกระทบ แปดร้อยเก้าสิบ ครัวเรือน ปัจจุบันระดับน้ำลดลง เพชรบูรณ์เกิดน้ำไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่งในพื้นที่ สาม อำเภอได้แก่ อำเภอหล่มเก่า อำเภอหล่มสัก อำเภอน้ำหนาว รวม สิบหก ตำบล ประชาชนได้รับผลกระทบ สี่พันห้าร้อยสี่สิบห้า ครัวเรือน ยังคงมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำ อำเภอหล่มสัก ปัจจุบันระดับน้ำลดลง พระนครศรีอยุธยา เกิดแม่น้ำเจ้าพระยา เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมในพื้นที่ สอง อำเภอได้แก่ อำเภอผักไห่ อำเภอเสนา และอำเภอบางบาล รวม เจ็ด ตำบล ประชาชนได้รับผลกระทบ หกร้อยสอง ครัวเรือน ปัจจุบันระดับน้ำยังคงเพิ่มขึ้น นครราชสีมา ท่วมขังในพื้นที่ เจ็ด อำเภอ ได้แก่ อำเภอด่านขุนทด อำเภอสูงเนิน อำเภอโนนสูง อำเภอปักธงชัย อำเภอโนนไทย อำเภอวังน้ำเขียว อำเภอพิมาย และอำเภอโชคชัย รวม สิบสาม ตำบล และเทศบาลตำบล ประชาชนได้รับผลกระทบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ครัวเรือน ปัจจุบันระดับน้ำลดลง ภาพรวมสถานการณ์ปัจจุบันหลายพื้นที่เริ่มคลี่คลาย แต่บางพื้นที่ยังมีน้ำท่วมขัง ซึ่งปภ.ได้ประสานจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยสำรวจและประเมินความเสียหาย เพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลัง สำหรับประชาชนสามารถแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือทางไลน์ ปภ.รับแจ้งเหตุ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ โดยเพิ่มเพื่อน ไลน์ ไอ ดี แอทไซน์ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ดี ดี พี เอ็ม และสายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ